สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันเกิดเรานะ วันนี้เราจะไปทำบุญให้อาหารปลานะ ตามมาตามมาไปกันเลย ไปแม่ด้วยนะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้มีขายอาหารปลาด้วยนะคะ ชุดละ20 บาทค่ะ ไปให้อาหารปลากันเลยค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนต่อคะลูก
Rainbow Pony Club ค่ะ
ไปดูอะไรคะ
ไปดูม้าแคระม้าตัวใหญ่ๆ แล้วก็เราก็อาจจะได้ไปขี่ม้าก็ได้นะคะ
วันนี้อยากไปขี่ม้าไหมคะ
อยากมากเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ จะถึงแล้ว
ดูทางนู้น โอเคไป
มีอะไรบ้างคะ ว้าวรถสวยๆงั้นเลย ดูบริเวณรอบๆนะคะ เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารกันนะคะ
เอารอให้ก่อนเลย
อ้าว ถ้าหมาม่าให้หมาม่าก็เก่งดิ
เอามานะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ กินเลยลูก อ่ะเขาหิว ตอนนี้หิว ดีดูตัวอย่างนะคะ เขาก็ไม่ทำอะไรหนูนะ
แป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ เป็นไงคะ น่ากลัวไหมคะ
เราไม่ได้เป็นอะไรเลย
เออ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
แต่โยนให้ในข้อ
ตัวนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวตามมาตามมาตรงเนี้ย เป็นที่ของ โพนี่นะ นี่ค่ะ
พาไปดูค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะ
เราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้ามาด้วย พิงกี้พายมี2ตัวมันอยู่ข้างนอกบ้านด้วย ตัวนี้ชื่อพิงกี้พาย ตัวนี้ชื่อเรนโบว์แดง ตัวนี้ชื่อซันเตอร์พาย
สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาสาวน้อยไปขี่ม้ากันนะคะ โอเคค่ะภูมิ หลังจากขี่ม้าเสร็จ เดี๋ยวแม่จะพาน้องปุณิไปที่ Monster Aquarium กันนะคะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
นี่หนูเคยมาจริงกับโรงเรียน
โอ้ยมีนกด้วยอ่ะ
นี่
ให้ปลาคาร์ฟไหม
เฮ้ยปลาฟ้ามาเต็มเลย ปลาพูดเพราะค่ะ
โอ้ตัวใหญ่
นี่ปลา
ทางเข้านะคะ ไปดูกัน ด้านในมีอะไรบ้าง
ให้อาหารสัตว์ได้นะคะ
อยู่ข้างบนค่ะ ลิง
ชอบเรียกของเล่น ถึงแล้วค่ะ อุโมงค์ใต้น้ำ ว้าว มีปลาเต็มไปหมดเลย
สาวน้อยมาให้อาหารเต่านะคะ วันนี้ เสร็จจากให้อาหารเต่า เราไปปาร์ตี้หมูกระทะกันค่ะ วันนี้เที่ยวกันทั้งวันแล้วนะคะ แม่จะพาน้องปุณีกลับบ้านไปเป่าเค้กกันค่ะ
To you.
อธิษฐานกันนะคะนะคะ หนึ่งสองสาม มีความสุขมากนะคะ
รักป๊าป๊ามามานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง PunPun Punika ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ